สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดาchannel นะคะ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆ graft ตัวยิมโนกันนะคะ อันนี้ พอดีเด็ดไว้นานละ จนมันฟีบเหี่ยวไปหมดเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมา graft นะคะ กันวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวตอแก้วมังกรนะคะ เพราะว่า มันก็ตอนนี้คือตอค่อนข้างแพงก็เลยชำตัวหน่อตอแก้วมังกรไว้ใช้เองนะคะก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีมีดคมๆนะคะ1อันชัดไหมเอ่ย ชัดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวแอลกอฮอล์แล้วก็สำลีนะคะ ก่อนอื่นก็คือเราจะต้องทำความสะอาดตัว มีดให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวมีดไม่สะอาด ทำให้มีการติดเชื้อทำให้ตัวหนอนนี้เน่าได้นะคะ นะคะ เช็ดทำความสะอาดเลย อันนี้ก็จะเป็นสำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ ทิ้งระยะเวลาให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็ค่อยใช้ปาดนะคะ อันนี้ ตอแก้วมังกรก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ข้อเสียของตัวแก้วตัวตอแก้วมังกรก็คืออายุจะสั้นแล้วก็ตัวท่อน้ำเลี้ยงจะแข็งนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ข้อดีของมันก็คือตัวท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยจะส่งดีจะทำให้ต้นไม้เราตัวเจ้าเค้กตัสเราโตเร็วนะคะ อันนี้แห้งแล้วก่อนอื่นก็ปาดเลยนะคะ ก็ปาดให้ได้ครั้งเดียว ค่อนข้างแข็ง นี่นะคะ ก็จะเห็นตรงกลางที่เป็นตัวท่อน้ำเลี้ยงนะคะปาดด้านข้างนะคะ เพื่อไม่ให้ตัว น้ำความชื้นมันขังอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็ตัว เจ้าหน่อยิมโนนะคะ ปาดเลย นี่นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าตรงตัวกลางเนี่ย ตรงกลางนี้ก็จะเป็น ตัวท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ก็จะให้ตัวท่อน้ำเลี้ยงมาประกบกัน นี่นะคะ วางลงไปเลย เสร็จแล้วก็ใช้ตัว เทปใสนะคะ มาแปะ ยึดเอาไว้ ตอนช่วงที่เราวางตัวเจ้าเค้กตัดลงไปที่ตอนะคะ ก็ต้องดูให้ท่อน้ำเลี้ยงนี้ตรงกันนะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นตัว ทิชชู่มารองเพื่อที่จะไม่ให้ติดหนามเขานะคะ แต่ว่าของ อ้อเองนี้ก็จะใช้เป็นตัว เทปใสแปะเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็แปะลงไปนะคะ แล้วก็อีกประมาณ 5-7 วันค่อยมาแกะดูว่าติดหรือไม่ติดนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ